สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในคลิปท่องเที่ยวของผมนะเป็น Vlog Diary เราจะไปท่องเที่ยวสิงคโปร์วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมานะครับถึงวันที่ 1 ตุลาคมเรากลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองครับ เราไปที่สิงคโปร์ในรอบนี้ฮะเราไปงานฮาโลวีนที่ Universal นะครับผมซึ่งเราได้ไปถ่ายคลิป ในงานนี้นะครับผมซึ่ง เป็นแป้งในช่องแป้งที่ถ่ายนะครับแล้วผมก็ไปแจมเขาบ้างนะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่นะฮะซึ่งวันนี้ครั้งนี้เนี่ยทุกๆครั้งที่ผมนะถ่ายวิดีโอไว้แต่ไม่เคยทำ vlog เลยทีเดียวแต่วันนี้ฮะก็จะมาทำ vlog เหมือนกันนะแต่ว่า มันเป็น vlog diary ที่ไม่เหมือนของชาวบ้านเขาคือแบบผมก็ถ่ายของผมนะฮะแล้วก็อาจจะไม่มืออาชีพก็คือแบบมืออาชีพเหมือนคนอื่นที่ไปถ่ายมีใส่มุกใส่อะไรนู่นนี่นั่นผมแบบเดินถ่ายนะครับก็ดูแบบว่า เอ้ยผมไปเที่ยวที่ไหนบ้างเก็บไว้เป็นไดอารี่แบบว่าเฮ้ยเราเคยไปเที่ยวที่นี่นะเราเคยมาที่นี่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับผมก็ลองไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าวันแรก เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ และตอนนี้เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์แห่งความกลัวนะฮะเราจะไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ก็มีแก๊งเราก็มาครบเลยวันนี้ อากาศข้างนอกก็ร้อนนะ ร้อนใช้ได้เลย ร้อนไม่ต่างจากไทยเท่าไหร่ แต่ว่าที่สิงคโปร์ตอนนี้ไม่มีฝนตกแล้วที่ไทยนี่ ตกกันชุ่มชื้นเลยทีเดียวนะ ดูฮะโอ้ ว้าวมันก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ แบบหนึ่งนะของสิงคโปร์อะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้หน้าทางเข้า นี่เขาถ่าย vlog กันอยู่ เขาถ่าย vlog กันอยู่ ส่วนเราก็ถ่ายของเราด้วย ถ่ายไปดู นี่จะเข้าไปข้างใน พิพิธภัณฑ์ละ มันมีโซนมากมายนะฮะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ โอ้ ไปดูดิโอ้ ดูดิ เฮ้ยเหมือนประตูเปิดเฮ้ยประตูปิด ตอนนี้ประตูปิด เฮ้ย อันนี้ประตูปิด อันนี้ประตูเปิด ประตูเปิด นี่แค่ขยับเอง ว้าว สุดยอด พอเราเข้ามาที่โซนนี้มันก็จะเป็นแบบ โซนแห่งภาพลวงตาทั้งหลายนะฮะ นี่ตรงนี้มีเงาเยอะ คุณสามารถมองเห็นลูกบอลกลิ้งขึ้นเขาได้ นี่ครับผมเขาบอกคนสามารถเห็นลูกบอลกลิ้งขึ้นเขาได้ครับเอาลูกบอลมาวางครับตรงนี้จอตรงนี้จอ มันจะเหมือนลูกบอลกลิ้งขึ้นเขาฮะ โอ้ เหมือนกลิ้งขึ้นเขาจริงฮะ ทำไมวิทยาศาสตร์แห่งการลวงตาเนี่ย อันนี้อยู่ที่มุมมอง มองเป็นตัวอะไร มองเป็นยีราฟ เฮ้ย โอ้ กีตาร์เป็นไร มันเหมือนขาสั่นนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย นี่มัน The Flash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  โอ้โห โอ้ยอันนี้ตามไม่ทัน โอ้ นี่แป้งทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โฟเบียเหรอหรืออะไรอ่ะ การถ่ายรูปน่ากลัวน่ากลัว หยอด1 เหรียญเพื่อให้แป้งโดนช็อตเหรอ หยอด1 เหรียญเพื่อให้แป้งโดนช็อตเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่รู้จะ standby ไปบอก standby
มันแค่สั่นหรือเปล่า
อุ้ยมันขึ้นแล้ว
มันกำลังขึ้น300 300แล้ว
มันอารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ยมันสั่นแบบเราชาเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยไอพลังงานไฟฟ้ากำลังขึ้นแล้ว
เฮ้ยแป้งกำลังโดนช็อตแป้งกำลังโดนช็อต เฮ้ยแป้งแสดงบทบาทหน่อยแสดงบทบาทหน่อย ควันขึ้นแล้วแป้งควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วโอ้ดู ดูมือดูมือดูมือ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ดูมือดูมือโอ้โห
พอแล้วนะ
เป็นไง
หนูเข้าใจความรู้สึกของคนโดนไฟช็อตเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่รู้
มันน่าก็คือมันน่าจะสั่นจนแบบเหมือนโดนไฟช็อตอะนะแต่มันไม่ใช่การโดนไฟช็อตมันคือการสั่นนะ เฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ เออ เออเท่เท่เท่ เฮ้ย
สถานะเรียบร้อยแล้วให้ฉันไหม จัดการกดแรงพลังงาน
ยัง มาแล้ว
กดแรงพลังงาน อ๋อ นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
ดู
ค่อยๆทำการเพิ่มพลังงานมากขึ้นอีก มากขึ้นอีกเฮ้ยเขาลากก่อนเขาลากเขาลาก ตอนนี้พลังงานเริ่ม300 400 500 600
1,000แล้ว
1,000 1,500
เขาดูปรับ
ผ่านแล้วเก้าอี้อ่ะ
วันนี้เมื่อยหน่อยนั่งเครื่องบินมานานเมื่อย นึกว่าจะชิลไม่ชิลเลย ไม่ชิลเลยเอาไปแล้วจุ๊บแจง ไปพี่อยู่หลังพี่อยู่หลังไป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  เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว เออขยับแล้วขยับแล้ว เฮ้ยน้องขยับแล้วว้า
ขยับแล้วนี่คือความกลัวกอริลลานะคะ
ขยับแค่นี้เหรอ โอ้
ยังไงอ๋อยังไงยังไงพร้อมแล้วกดปุ่มไปนั่งก่อนพร้อมแล้วกดปุ่ม
นั่งกับฟางอะ ยังไงกดแล้วยังอะ
ดูไปเรื่อย
โอ้ย มันโผล่มาแบบว่า
ใช่ไง
เฮ้ยนี่
Trapdoor spider's
โอ้ยนี่กลัวรู้นี่กลัวรู้ลูกกลัวรู้ลูกกลัวรู้ทุกแกกลัวรู้เปล่า
It just looks creepy. อันนี้มันคือบัว
ดอกใช่ใช่ใช่นี่คือดอกบัวลูกไอ้เม็ดบัว
อันนี้มันเป็นเม็ดบัวข้างใน
อันนี้บอกว่าลองไปอยู่ใต้โลง เฮ้ยปัง
ศพนะคะ
ปังจะอยู่ใต้โลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะถ้ามันมีอะไรแห่ขึ้นมาก็ตามนั้นน่ะ
ผิดด้านป่ะปัง หัวมังนี้เปล่า
ตอนนี้พี่ปางกำลังจะลงไปอยู่ใต้หลุมศพนะคะทุกคนลาก่อนปาง ไม่มีหรอกมั้งไหวไหม ไหวหรือเปล่า ไม่มีเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้เข้าไป
แค่นี้ก็เห็นแล้วอ่ะ
ปังเข้าไปอีกปัง
มันกลัวมีผีแห่ ต่อไปนะคะนี่เป็นโรค กลัวที่มืดกลัวโลงศพกลัวการที่แบบว่าอยู่ในที่แคบก็คือจะให้ทำจำลอง
นี่ไงนี่ไง ไปปังเข้าไปอีกปังเข้าไปอีกปังเข้าไปอีกพี่เห็นอยู่ไม่มีไม่มี
เข้าไปอีก
ปังเข้าไปอีกเข้าไปอีกเออปังนั่นแหละ
ไม่มี
เออนั่นแหละปังอยู่นั่นแหละ
นี่เป็นการจำลองการอยู่ในโลงศพและตอนนี้
มิ
มีผู้คนมาดูปังมากมาย
เอาแป้งเข้าไปด้วยแป้ง กลัวอะไรนะกลัวตาย อ๋อเขาเรียกการกลัวการถูกฝังทั้งเป็น อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่น้องคู่นี้
ได้อยู่ดีดีสวย
อันนี้คือความกลัวแมงมุม คุณกล้าที่จะใส่มือเข้าไปไหมสนใจว่ากลัวแมงมุม
ยังไง
แมงมุมแมงมุมไง
มือนะคะ ลองเข้าไปค่ะ
ไม่แต่มันมีแมงมุมจริงๆไหม
ไม่มี
จริงเหรอ ดูไหม นี่เหรอ อ๋อ มันเหมือนกับว่าแค่จำลองว่า
มีเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์แล้วมีลมปุ๊บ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 เพราะเวลาแมงมุมอ่ะมันกระโดดจับเราอ่ะก็คือมันจะมีความแบบเหมือนไต่
นี่
ลมพ่นอะไรแบบนี้
อะไรอ่ะอุ้ย งูเห่า น้อง แง่ โอ้ยเหมือนเลย อาบูรจี้ ว้า อะไรอ่ะ อันนี้มีอะไรอ่ะ ดูที่ความมืด อ๋อเป็นการกลัวความมืดว่ามีใครเดินตามเราอุ้ยออกมาเจอตัวตลก โอ้โห ทำให้เด็กๆกลัวฮะนี่มันคือการโรคกลัวตลก ตัวตลกมันก็ น่ากลัวจริงนะถ้าเกิดหน้าตาอย่างเงี้ยนะ ใครๆก็กลัว อันนี้โรคกลัว เสียงเครื่องกรองฟัน โอ้
ต้องกรีดต้องกรีด
ห้องกรีดห้องกรีดห้องกรีด อันนี้เป็นห้องไว้กรีดร้อง
กรีดร้อง
เลยวัดดูว่า ระดับเสียงร้องเท่าไหร่กรีดร้อง
ไหนกรีดกรีด ไม่มีอะไรขึ้นตรงนั้น เอ้ยขึ้นอยู่สีแดงแล้วสีแดงแล้ว
แต่พี่รอดูจุ๊บแจงกรีดร้องอันนี้แค่ระดับเขียว
ขอ20%นะ
มันกั้นเสียงได้เปล่าจุ๊บแจงต้องหันหลังไหม
เช็คสกรีนไป
หันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบนหัวไหมเห็นไหมบนหัวไหมไม้บนหัว เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เออเออ
20%พอนะ เดี๋ยวคนอื่น
กรีดใส่ไม้นะจะออกมาทางหน้าประตูนะ
1 2 3โอเค
โอเค
โอเค แดงมาก
แดงแป๊ดเลย
เยี่ยมมากครับ นี่ระดับแค่20%นะเนี่ย
ใช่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 ปลาแป้งลอง เออขึ้นอยู่กอมแกมกอมแกม
แกเหรอ
เออกอมแกมกอมแกม
พี่กิฟนิดเดียวมันขึ้นแดงเลย
แต่ของจุ๊บแจงคือทะลุหลอดไปแล้ว
เออแดงค้างเลยของจุ๊บแจง
จมูกตัวตลกคือแดงเลย
อ่ะทางออก ทางออกลำบากไม่กลัวกลัวลำบาก เออ ไม่กลัวหรอกนะทางแคบกลัวลำบาก ต้องค่อยๆคลานออกไป เออ ลำบากจังเลยนะ เออ
Our imagination can play scary tricks on us. Sometimes we can really feel that
มอนเตอร์กลางคืนเหรอ
watching us.
เป็นห้องแล้ว เราก็
Our minds will scare us
ห้อง
ห้อง ปริศนาเหรอ
even when we are asleep.
ให้เลือกห้องให้ถูกต้อง
Now step into the cupboard.
การเลือกห้องให้ถูกต้องว่าเราจะเลือกห้องไหน
ประตูแป้งคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประตูเหมือนคล้ายๆ Monsters Inc. อ่ะเหมือนประตูแห่งฝันร้าย
ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายก่อนเลย
อ๋อ มันมี3ประตู
แป้งไป
เลือกตั้งแต่อันดับแรกเลยดีกว่าแรก
เฮ้ยแป้ง
เราแป้งเลือกดีกว่าแป้งเลือกดีกว่า
เดี๋ยวดูข้างบนก่อน
เฮ้ยข้างบนเป็นเหมือนแบบเตียงนอนเนี่ยก็คือวันแห่งฝันร้ายแต่แป้งกลัวไอหมีตัวนี้มากกว่า
กลัวอะไรน้องหมีล่ะ
ลองเลยดีกว่า
งั้นเราเริ่มจากประตูแรกกันนะ เราไม่ได้มีอะไรพุ่งมาเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไหนไหนดึงดูหน่อย
เอ้ยเจอคนตาย
สองคนเลยเหรอ
ใช่อันนี้ต้องบอก
เฮ้ย อ๋อนี่3-4คนเลยเหมือนโดนหมกศพอ่ะ
โอ้รู้แล้วว่าเขาต้องการจำลองอะไร จำลองตู้เสื้อผ้าไงปกติ
เด็กกลัวตู้เสื้อผ้า
กลัวตู้เสื้อผ้า
อันที่สอง
อะ
เลยเร็วๆโอ้โหแม่ง อะไรอ่ะ
โอ้
ปีศาจปีศาจ
มีรองเท้าเด็กรองเท้าเด็กรองเท้าเด็ก
ก็คือแบบจับเด็กไปพวกแบบอีวิลพวก ดึงเด็กไป
แล้วตู้สุดท้ายอ่ะมันไม่น่าเป็นทางออกแล้วแป้ง
ตู้สุดท้ายทางออกครับผม
มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟรี ก่อนที่เราจะไปเจอบ้านผีสิงกันเราก็จะมาบ้านแนวนี้นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆสำหรับผมไม่กลัว อยู่ลาวนะครับ สองสาวนี่เป็นไร อ๋อ
คือ5 บาทเล่นไป100
ต่อไปนะคะนี่คือเป็นบ้านะคะ
เป็นบ้า มันเหมือนในนี่เลยนะไอ้ รถไฟเหาะที่เกาหลี
แกมันน่ากลัวจริง ต้องบอกว่าสนุกเกิน แม่ค่ะถ้าเล่นแบบเนี้ยไม่กลัว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้กลัวมากกว่า
กลัวอะไรครับ
กลัวการสอบครับ
เฮ้ยกลัวการสอบเหรอ
กลัวการสอบ exam fear
เฮ้ยกลัวการสอบ
กลัวการสอบ
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นรถไฟเหาะดูครับว่าจะเป็นยังไงนะในมุมมองของผมนะตรงนี้เขานั่งได้2คนแต่ผมนั่งคนเดียวแล้วกัน นะ โอเคครับ นั่งนี้ แล้วก็กดปุ่มปุ๊บโอ้แล้ว เอาละเอาละเอาละ โอ้มันก็ไม่ยังไม่โยกอะไรเลย เอาโยกแล้วว่าโยกแล้วว่าโอ้มีโยกมีโยกโอ้มีโยกโอ้ โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยมันโยกว่ะมันโยก เฮ้ยเฮ้ย โอ้แต่มันก็ไม่น่ากลัวเท่าของจริง โอ้ ดูว่ามันโยกไหมมันโยก โอ้มีโยกมีโยกโอ้มีโอกอย่างนี้เลยครับโอ้มีเทกันกระจาดเลยฮะ จริงที่เกาหลีเนี่ยมันน่ากลัวนี้นะไอ้รางรถไฟเหาะที่เป็นไม้ที่ผมเคยไปเล่นนะ นานแล้วตั้งแต่ไปเกาหลีตอนนั้นนะฮะ มันน่ากลัวกว่าเยอะเลยอันนี้ไม่เขาเรียกว่าเด็กๆอะ
Do you like
อันนี้อะไรฮะมาดูดิ
movie? Some of us just get a real buzz from
อันนี้ความกลัวกับอะไร
Apart from a fascination monsters, ghosts, and
อ๋อเกี่ยว กลัวเกี่ยวกับหนัง trailer ครับผม
terrified,
เกี่ยวกับหนังน่ากลัวน่ากลัว
as going skydiving, only without the risk.
โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ
And enjoy
การกลัวหนังน่ากลัวหนังสยองขวัญนะคะ ว่าเรากลัวหรือเปล่า ซึ่งเขาจะจำลอง
เฮ้ย
เวลาเราอยู่ในหนังสยองขวัญแล้วมันจะมีฉาก jump scare แล้วจะเป็นแบบ แบบเนี้ย ก็มีคนกลัวอะไรแนวนี้เหมือนกันนะ
และนี่ก็คือจระเข้มองเรานะ ดูเรามันจระเข้จะมองเราไหมมองไหมเอ๊ะมันจะมองเราเออตัวสีเงินตัวสีเงินมันจะมองเราตลอดเวลาครับว้า เย้เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเที่ยวเล่นใน พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คือเล่นได้ไม่หมดเพราะว่ามันปิด 5 โมงเย็นเรามาตอนประมาณ 3 โมงกว่า 4 โมงนะฮะ มันก็เลย เดินเล่นน้อยหน่อยแต่ว่าที่จุดประสงค์จริงที่แป้งจะมาคือ อันนี้ครับ พิพิธภัณฑ์ Science Phobia ตะกี้ที่เราเข้าไปครับมีความกลัวต่างๆมากมาย ซึ่งก็น่าอย่างที่เห็นนะมีความกลัวหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะแล้วก็มีตรงนี้นะคือจระเข้ตัวยักษ์ที่มันสามารถมองตามเราได้ตลอดเวลา ที่ไทยก็มีแบบนี้แต่ว่าน่าจะไม่มีพิพิธภัณฑ์โฟเบียนะครับ จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นเราก็ไปเที่ยวได้นะใครที่อยากจะไปเที่ยวนะมีความรู้นะฮะเหมาะสำหรับการพาเด็กๆไปนะฮะสนุกสนานแน่นอนนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะมี vlog อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ไปดูกัน โอ้อันนี้คือหน้างานนะโอ้อันนี้แบบมีธีมหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบธีมแบบจากNetflix อันนี้แบบว่าผีแบบไซเบอร์นะ อะไรต่างๆมากมายตรงนู้นฮะ โอ้โห เพียบ โอ้
Welcome to Halloween Horror Nights 11.
โอ้โหอลังการ มาแล้วเราปีศาจแห่งค่ำคืนนี้ ตอนนี้เรากำลังเข้าบ้านผีสิงบ้านหลังแรกครับผม Descent into the hell นี่มีคนกลัวผีนะฮะ คนกลัวผีหนึ่งคน